คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางแบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความหวังดีจากมิว channel
สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมาพบปะพูดคุยกับ เอฟ ซี นะคะ หลังหวยออก ก็หลังหวยออกมาหลายวันเลยนะคะ ที่จริงก็จะพบปะพูดคุยกันหลังหวยออกก็คือวันที่สองนะคะ แต่พอดีวันที่สองวันนั้นฝนตกหนักมากนะคะ ก็ถ่ายไม่ได้นะคะแอดก็เลยเลื่อนว่าจะมาพูดคุยวันที่สามอีกก็ไม่ได้อีกนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่สามก็ไปฉีดวัคซีนโควิดนะคะ กลับมาก็เลยน็อกค่ะ ทำอะไรไม่ได้ก็เลย เอาเป็นวันนี้นะคะ เป็นวันที่สี่พบปะพูดคุยหลังหวยออกนะคะ ไม่ทราบว่าเมื่อวันที่หนึ่งนั้นมีใครโชคดีกันมั่งคะ สำหรับตัวแอดเองเมื่อวันที่หนึ่งไม่โชคดีนะคะ ซื้อซื้อล่างออกบนนะคะ คือลงล่างซื้อล่างแต่ออกบนค่ะ ก็เสียดายมากๆค่ะ ส่วนเก้าห้านั้นหาซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเลขอั้นนะคะ ก็เลยไม่ได้นะคะ งวดนี้ชวดค่ะไม่ได้ค่ะ ก็ไม่เป็นไรยังมีงวดใหม่อีกนะคะ งวดหน้าอีก ก็ยังไม่เข็ดนะคะ การเสี่ยงโชค <laughs> ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกนะคะ งวดหน้าว่าจะโชคดีกันไหมวันนี้ก็จะเอาแนวทางที่ได้ที่เลขเข้ามาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่ามีมีกี่อาจารย์กี่แนวทางกี่สูตรนะคะ ที่เลขเข้านะคะ ก่อนที่จะไปดูนั้นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดกดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel ได้เลยค่ะ วันนี้เรามาดูแนวทางเลข แนวทางเลขที่เข้านะคะ พูดก็ไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่ผิดผิดถูกถูกนะคะ ไปฉีดวัคซีนมารู้สึกว่างงงเบลอๆยังไงไม่รู้ค่ะ ใครที่ยังไม่ฉีดก็ไปฉีดได้นะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางเลขเข้ากันนะคะ เลขที่เข้ากันนะคะแอดก็จะให้ท่านผู้ชมดูแนวทางของหลวงพ่อร่มโพนะคะ ก็เข้าเลขวิ่งนะคะ ท่านผู้ชมเข้าเลขวิ่งเจ็ดนะคะ วิ่งเจ็ดบนนะคะ แล้วก็ น่าเสียดายมากๆนะคะท่านผู้ชมน่าเสียดายจริงๆนะคะหลวงพ่อให้เก้าห้าศูนย์กับเก้าห้าสี่นะคะถ้าท่านผู้ชมท่านใดตัดเล่นนะคะเก้าห้าห้าเก้าเอามาเล่นนะคะก็ออกล่างนะคะเก้าห้าออกล่างก็อาจจะโชคดีนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดตัดเล่นอาจจะโชคดีนะสำหรับเก้าห้านะคะที่ออกล่างนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อหลวงพ่อร่มโพให้อีกนะคะเดี๋ยวเรามาดู แนวทางต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นแนวทางของพี่อุทัยนะคะแนวทางจากพี่อุทัยนะคะก็ เข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเข้าเลขวิ่งเหมือนกัน เข้าศูนย์กับเจ็ดนะคะบนนะคะเข้าศูนย์กับเจ็ดบนแล้วก็น่าเสียดายตัวนี้นะคะ เสียดายตัวนี้นะคะถ้าใครตีลังกาเลขหกเป็นเลขเก้าก็จะโชคดีนะคะ เพราะว่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะคะแอดก็เคยบอกไว้นะคะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันก็ให้ตีลังกาด้วยนะคะ ถ้าตีลังกาก็จะโชคดีนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้อีกนะคะแนวทางของพี่อุทัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางต่อไปนะคะ แนวทางต่อไปก็เป็นแนวทางของหลวงปู่ทองคำนะคะของปู่ทองคำนะคะก็เข้า สามสี่งวดติดแล้วนะคะงวดนี้ก็เข้าอีกเหมือนเดิมนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้ตัดเล่นนะคะ พอปู่ให้ห้าสามเจ็ดนะคะถ้าท่านผู้ชมท่านใดตัดสองตัวนะคะ ตัดเล่นสองตัวก็จะโชคดีนะคะ เข้าทั้งบนล่างอีกต่างหากนะคะเพราะว่าปู่ให้มาที่หลังเก้าห้าศูนย์นะคะถ้าตัดเล่นก็จะโชคดีนะคะ โชคดีทั้งบนล่างเลยนะคะสำหรับแนวทางของปู่ทองคำนะคะ เดี๋ยวก็จะตามต่อให้อีกนะคะ สำหรับปู่ทองคำแอดก็จะตามต่อให้อีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางต่อไปนะคะแนวทางต่อไปก็เป็นของ เซียนกาฬสินธุ์นะคะเซียนกาฬสินธุ์กับสูตรคำนวณใหม่นะคะ ก็เข้าเลขวิ่งทั้งบนล่างเลยนะคะเข้าเลขวิ่งทั้งบนล่างเลยและก็น่าเสียดายนะคะ เซียนกาฬสินธุ์ให้เจ็ดสามสามเจ็ดล่างก็ออกบนนะคะ เจ็ดสามสามเจ็ดล่างออกบนนะคะเดี๋ยวก็จะตามต่อให้อีกนะคะสำหรับแนวทางของเซียนกาฬสินธุ์นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดชอบเลขวิ่งก็ตามได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางต่อไปนะคะ แนวทางต่อไปเป็นของใครเอามาดูกันนะคะ ต่อไปเป็นแนวทางของพ่อกรเซียนระยองนะคะ ของพ่อกรเซียนระยองก็เข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะคะเข้าเลขวิ่ง บนล่างเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้ตีลังกาตัวนี้นะคะพ่อกรให้หกห้าล่างนะคะถ้าตีลังกาเป็นเลขเก้าก็อาจจะโชคดีก็ได้นะคะ ตีลังกาเลขหกเป็นเลขเก้านะคะเพราะว่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะคะ ถ้าตีลังกาหกกับเก้าก็อาจจะโชคดีนะคะ แต่แนวทางของพ่อกรก็เข้าเลขวิ่งทั้งสองทั้งบนล่างเลยนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อพ่อกรให้อีกนะคะเอามาฝากกับท่านผู้ชมอีกนะคะพ่อกรก็ได้ ทำสูตรคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะตามต่อให้นะคะ ต่อไปเป็นแนวทางของอาจารย์ใหญ่นะคะอาจารย์ใหญ่แบ่งปันงวดแรกเมื่อกี้นะคะก็น่าเสียดายนะคะให้ห้าเก้า เก้าห้า ให้ห้าเก้าเก้าห้า บนนะคะออกล่างนะคะ สำหรับอาจารย์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวก็จะลองตามอีกนะคะลองตามอาจารย์ใหญ่อีกสัก สองสามงวดนะคะเพราะว่า ไม่แน่งวดต่อไปอาจจะเข้าก็ได้นะคะ อาจจะเข้าตรงๆต่อไปก็เป็นแนวทางของ พี่อนุวัฒน์เลขวิ่งเข้าตลอดนะคะก็เข้าตลอดจริงๆนะคะสำหรับ เลขวิ่งของพี่อนุวัฒน์นะคะเข้าวิ่งบนล่างเลยนะคะท่านผู้ชมเข้าเลขวิ่งบนล่างเลย แล้วก็น่าเสียดายนะคะเฉียดตัวเดียวเองนะคะจะได้สามตัวโต๊ดนะคะเฉียดตัวเดียวเองนะคะเพราะว่า พี่อนุวัฒน์ให้เจ็ดศูนย์สี่นะคะออกศูนย์เจ็ดสามนะคะก็เฉียดแต้มเดียวจะได้สามตัวโต๊ดนะคะ สำหรับแนวทางของพี่อนุวัฒน์นะคะ แต่ก็เข้าเลขวิ่งถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบเลขวิ่งก็ตามพี่อนุวัฒน์ได้นะคะเลขวิ่งเข้าตลอดนะคะ เข้าตลอดจริงๆนะคะเข้าทุกงวดสำหรับเลขวิ่งของพี่อนุวัฒน์นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะมาเดี๋ยวแอดก็จะตามต่ออีกให้นะคะอุ้ยฉีดวัคซีนมารู้สึกยังไงไม่รู้พูดผิดพูดถูกขนาดไม่ฉีดก็ยังพูดผิดพูดถูกพอฉีดไปแล้วยิ่ง ยิ่งงงยิ่งกว่าเดิมค่ะท่านผู้ชม งงยิ่งกว่าเดิม พูดผิดผิด พูดผิดพูดถูกอยู่นั่นแหละ ต่อไปเป็นแนวทางของพี่ทัศน์นะคะเลขเลขความฝันนะคะก็ ก็ถือว่าเข้านะคะเพราะว่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้ตีลังกานะคะตีลังกาเลขหกเป็นเลขเก้าก็จะโชคดีนะคะ พอพี่ทัศน์ให้ห้าหกหกห้านะคะเพราะว่าถ้าตีลังกา หกกับเก้าก็จะโชคดีสำหรับแนวทางของพี่ทัศน์เลขความฝันก็จะตามต่อให้อีกนะคะ ก็หมดแล้วนะคะแนวทางเลขเข้าทั้งหมดที่ได้นำเสนอไปนะคะ ที่ให้ดูเลขที่เข้าสำหรับทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกเลขสูตรคำนวณนะคะ ก็จะตามต่อให้ทุกคนเลยนะคะ เอามาแบ่งปันให้นะคะอีก ก็ให้ท่านผู้ชมรอติดตามจากช่องมิว channel นะคะ เพราะว่าแอดก็จะ หาสูตรเด็ดๆเอามาฝากให้อีกนะคะ เพราะว่ามีหลายสูตรหลายแนวหลาย สำนักหลายอาจารย์อาจจะมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็เป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมดูเป็นแค่แนวทางถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ก็ให้นำไปพิจารณาดู และก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แนวทางทุกแนวทางที่ได้นำเสนอไป มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง สุดท้ายนี้แล้วแอดก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะท่าน เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่ติดตามรับชมช่องมิว channel นะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ พร้อมกับเลขเด็ดๆนะคะแล้วก็แนวทางใหม่ๆเอามาให้ นำไปพิจารณานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ